เส้นเนี้ยน้ำหนักสี่บาทของจริงเลยนะ และไม่ใช่ตีโป่งเหมือนก่อนด้วย สมลืมไปหรือเปล่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ เดือนก่อนเพิ่งจะขอเงินพี่หมดไปอ่ะ ซื้อทองสองบาทมาเดือนนี้ยังจะผ่อนอีกเหรอ แหมพี่ไม่เข้าใจหรอก ผู้หญิงน่ะ ใส่ทองแล้วมันเพิ่มความมั่นใจ ใครเห็นก็เคารพ ยิ่งเส้นใหญ่คนก็ยิ่งเกรงใจ ยิ่งตอนเดินผ่านเพื่อนๆที่โรงงานนะ ทุกคนนี่หันมามองเลยล่ะ จักรกฤษกับสมยงเป็นคู่สามีภรรยาที่ทำงานกันอยู่ที่โรงงาน ที่ผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี จักรกฤษเป็นชายหนุ่มอายุสามสิบต้นๆ สุขุม พูดน้อย ทำงานตรงเวลา ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เงินเดือนก็ไม่มาก แต่ก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ส่วนสมยงภรรยาที่อายุใกล้เคียงกัน ก็เป็นคนที่ร่าเริง พูดเก่ง ชอบแต่งตัว มีนิสัยที่ฟุ้งเฟ้อ ชอบซื้อของโดยเฉพาะทองคำ เธอหลงใหลในความแวววาวของทองมาก เธอจะต้องซื้อทองอย่างน้อยหนึ่งเส้นไว้คล้องคอ และเธอก็จะเปลี่ยนทุกเดือน เปลี่ยนจากเส้นเล็กเป็นเส้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่เลิกงาน ทั้งคู่ก็กลับมาถึงห้องเช่าเล็กๆในซอยชานเมือง สมยงก็เดินเข้าไปในห้องด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มือถือถุงข้าวกล่องสองกล่องมาวางไว้บนโต๊ะ ก่อนที่จะเดินไปนั่งข้างๆกับจักรกฤษที่กำลังถอดถุงเท้า พี่กิตเดือนนี้หนูได้น้อยจังเลยนะคะ เขาปรับโอทีลง แต่ว่าหนูอยากได้ทองเพิ่มอีกสักเส้นหนึ่ง แค่อยากจะเพิ่มจากเส้นเก่านะคะ เส้นเก่ามันบาทเดียว อยากจะเพิ่มมาอีกสักบาทหนึ่งได้ไหมคะ สม เงินเดือนน้อยแล้วยังจะซื้อทองอีกเหรอ เราผ่อนทองเส้นเมื่อเดือนก่อนเองไม่ใช่เหรอ เพิ่งจะหมดไปเอง ก็ใช่นะสิ แต่พี่ก็ดูสิคะ เส้นนั้นน่ะคนมองไม่เห็นหรอก ใส่สองบาทขึ้นไปน่ะมันถึงจะเด่นนะ คนน่ะจะได้รู้ว่าหนูมีของดีไง มีทองก็มีบารมีนะพี่ เพื่อนที่โรงงานเนี่ยยังชมกันเลยนะคะว่า เส้นก่อนน่ะน่ารักดี แต่ว่าหนูว่าอยากให้มันใหญ่กว่านั้นอีกนิดเดียวนะคะ สม บางทีนะทองเส้นใหญ่เกินไปมันก็อันตรายนะ ใส่โชว์กันทุกวันแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก็เป็นที่หมายหัวเอาหรอก แหม ใครจะกล้าทำล่ะคะพี่ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็ต้องมีกันบ้างแหละ หนูว่านะใส่ทองแล้วก็มีคนเข้าหาดีนะพี่ มีแต่คนอยากคุยด้วย หนูชอบอะ แล้วมันก็ทำให้หนูนะมั่นใจด้วยอะพี่ แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะสม พี่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องทีหลังนะ เงินเดือนพี่เดือนนี้ก็ไม่ได้มากอะไร ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง เอาเถอะน่าพี่กีดหนูขออีกเส้นเดียว เส้นเดียวจริงๆนะคะ แล้วเดือนหน้าน่ะเราค่อยประหยัดกันก็ได้ หนูว่าไม่ซื้ออะไรอีกแล้ว เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ก็ต้องสัญญานะว่าเส้นนี้เส้นสุดท้ายแล้วอ่ะ พี่ไม่อยากให้สมเป็นเป้าสายตาใครอ่ะ สมยงตาเป็นประกายทันที ขอบคุณนะคะพี่กิตพี่นี่แหละแฟนในฝันของหนูเลย หลายวันผ่านมาหลังจากที่เลิกงานเช่นเคย จักรกฤษณ์ก็เดินเข้ามาที่ห้องเช่า ก็เห็นสมยงกำลังยืนส่องกระจกอยู่ที่หน้าพัดลมเล็กๆ สายตาของเขาก็หยุดนิ่งไปที่คอของภรรยา ทองเส้นหนาน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสี่บาท ห้อยลงมาเด่นเป็นสง่าอยู่กลางอก เฮ้ยสม นั่นมันอะไรอีกอะ เส้นเดิมที่พี่ให้เงินไปซื้อก็หนักจะตายอยู่แล้ว นี่มันเส้นใหญ่กว่าเดิมอีกนะ สมยงก็หันกลับมายิ้มตาหยี พูดเสียงออดอ้อนแล้วก็แววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เพื่อนที่โรงงานน่ะเขาชวนผ่อนนะคะพี่ เดือนละแค่ สองพัน บาทเอง เส้นเนี้ยน้ำหนักสี่บาทของจริงเลยนะ และไม่ใช่ตีโป่งเหมือนก่อนด้วย แล้วคิดเหรอว่า สองพัน บาทมันน้อยนะสม สมลืมไปหรือเปล่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ เดือนก่อนเพิ่งจะขอเงินพี่หมดไปอ่ะ ซื้อทองสองบาทมาเดือนนี้ยังจะผ่อนอีกเหรอ แหมพี่ไม่เข้าใจหรอก ผู้หญิงน่ะ ใส่ทองแล้วมันเพิ่มความมั่นใจ ใครเห็นก็เคารพ ยิ่งเส้นใหญ่คนก็ยิ่งเกรงใจ ยิ่งตอนเดินผ่านเพื่อนๆที่โรงงานนะ ทุกคนนี่หันมามองเลยล่ะ เคารพหรือว่าเขามองเพราะเขาอยากปล้นก็ไม่รู้ ไอ้ที่ใส่เนี่ยมันคือน้ำหนักของจริง แต่เงินเราน่ะมันไม่จริงนะ เรายังผ่อนอยู่ เราต้องผ่อนไปอีกกี่เดือนน่ะ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไปล่ะ นี่มันเสียเปล่าเลยนะ สมยงก็พูดกลับด้วยความมั่นใจ ก็ยังดีกว่าตีโป่งไงล่ะพี่ ก่อนหน้านี้หนูใส่แค่สองบาท แล้วก็ไปให้ร้านเขาทำให้ดูเหมือนสี่บาท เพื่อนบางคนน่ะมันจับได้แล้วว่ามันเบา หนูก็ไม่อยากอายใครไง ทีนี้แหละหนูใส่สี่บาทเต็มคอเลย เดินไปไหนก็ไม่กลัวใครพูดลับหลัง เอาอะไรมาอายนะสม ชีวิตจริงเราไม่มีเงินเก็บสักบาท สมรู้ไหมว่าทำแบบนี้เราจะลำบากนะ พี่ทำงานหนักทุกวัน ก็หวังว่าจะเก็บเงินเอาไว้สร้างอนาคต แต่สมเอามาผ่อนทองหมด แล้วเหลืออะไรอ่ะ ทองเนี่ยขายคืนยังไม่ถึงราคาที่จ่ายเลย สมยงก็สะบัดหน้าหันไปทางอื่นทันที พี่ไม่เข้าใจหรอก หนูดีใจที่ได้ใส่ของดีบ้าง จะให้หนูทองใส่เส้นละสองบาทและตีโป่งไปตลอดเหรอ หนูเบื่อที่จะหลอกสายตาใครเขา จักรกฤษณ์ก็ลดเสียงลงทันทีแต่ก็พูดหนักแน่น สม ถ้าคิดแบบนี้นะ พี่ว่าเราคงไม่มีอนาคตร่วมกันจริงๆนะ ถ้ายังไม่รู้จักพอ ถ้ายังจะเอาแต่ใช้เงินเกินตัว ไม่รู้จักเก็บ สมยงก็เงียบไม่พูดต่อ แต่สีหน้าของเธอก็ยังคงแสดงความไม่พอใจ เธอหันกลับไปดูตัวเองในกระจกอีกครั้ง คอของเธอหนักด้วยทอง แต่บรรยากาศในห้องกลับหนักอึ้งยิ่งกว่า ในเย็นวันหนึ่งขณะที่จักรกฤษณ์กลับมาจากโรงงานก็เข้าห้องเช่าตามปกติ กลิ่นปลากระป๋องก็ลอยแตะจมูกมาแต่ไกล ก็เห็นสมยงนั่งไขว่ห้างอยู่ที่หน้าพัดลม สวมชุดลายดอกสีสวยสดจัดเต็ม แต่งหน้าแน่น ทองก็เต็มตัวตั้งแต่คอถึงปลายนิ้ว ทั้งสร้อย แหวน ต่างหู เงาวับวาวเหมือนหลุดออกมาจากร้านทอง จักรกฤษณ์ก็พูดพร้อมกับถอนหายใจ วันเนี้ยก็ปลากระป๋องกับมาม่าอีกแล้วเหรอสม พี่ถามจริงๆเถอะ เงินเดือนออกมาทั้งหมดน่ะเธอซื้อทองหมดเลยเหรอ สมยงก็ยิ้มหน้าละลื่น มือถือส่องกระจกดูหน้าตัวเอง อืม ก็หมดน่ะสิพี่ ผ่อนทองเส้นสุดท้ายนี้ก็ครบเดือนพอดีแหละ ดีใจสุดๆเลยนะ ได้ทองแท้ไม่ต้องตีโป่งหนักถึงสี่บาทของจริงละ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องอายใครอีก แต่สมก็กินแต่ปลากระป๋องติดๆกันมาเป็นเดือนแล้วนะ แถมพี่ก็ต้องมานั่งอดๆอยากๆเหมือนกับเธอด้วยอ่ะ ก็เพราะเธอนี่อยากอยากอวดทองนี่แหละ มันคุ้มนักเหรอ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ กินง่ายๆก็สบายดี ไม่เห็นต้องลำบากใครเลย แล้วก็ดูสิ ตอนนี้มีแต่คนชม หนูเดินเข้าโรงงานนะมีแต่คนมอง แถมยังมีหนุ่มๆมาทักอีกด้วยนะ จักริดก็ตาเริ่มแดงเสียงแข็งขึ้นมาทันที นี่แหละที่พี่จะพูดอะไอ้พวกที่ทักมาคุยกับเธอเนี่ย เธอคิดบ้างหรือเปล่าว่ามันเข้ามาเพราะอะไร เขามองทองเธอเต็มตัวหรือเปล่า มันไม่ได้มองว่าเธอสวยหรอก มันมองว่าเธอรวย เอ๊ะพี่จะว่าหนูทำไมเนี่ย หนูไปทำอะไรไม่ดีเหรอ แค่มีคนมาชมมีคนมาคุยด้วย พี่ก็มาทำเป็นหึงเป็นหวงบ่นไม่เลิก พี่ไม่ได้หึงหรอกนะสม พี่เตือน ผู้ชายที่เข้ามาชื่นชมตอนเธอมีทองเต็มคอน่ะ พอหมดทองแล้วดูซิว่ามันจะมีใครมาไหม ระวังนะสม วันหนึ่งเธอน่ะอาจจะหมดทั้งทอง หมดทั้งตัว เหลือแต่หนี้ แต่ใครจะอยู่กับเธอล่ะอีกทีเนี้ย พูดแบบนี้มันก็ดูถูกเกินไปนะพี่จักริด หนูหาเองใช้เองทองของหนู จะมาว่าหนูเสียเสียหายแบบนี้ได้ยังไง พี่มันก็แค่คนธรรมดาไม่มีรสนิยม แล้วก็ไม่เข้าใจหรอกอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ จักริดก็ลุกขึ้นทันที มองสมด้วยแววตาที่จริงจัง ใช่ พี่มันธรรมดา แต่พี่ก็รู้จักพอประมาณ พี่ไม่อยากเห็นเมียตัวเองใส่ทองเต็มคอ แล้วต้องมานั่งกินมาม่าทุกวัน แถมต้องผ่อนดอกเบี้ยหัวโต และสุดท้ายทองหายไปเธอจะเหลืออะไร สมยงก็เบ้ปากแล้วก็เบือนหน้าหนี โหย หนูไม่เดือดร้อนหรอกพี่ อย่ามายุ่ง หนูมีความสุขของหนูแบบนี้ จักริดก็ถอนหายใจยาวๆ แล้วก็เดินออกไปเงียบๆ เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่สายตาของเขาก็ยังคงจ้องมองไปที่ภรรยา ที่กำลังนั่งเชิดหน้าแต่งหน้าส่องกระจก ท่ามกลางแสงเงาของทอง และก็เงาของความว่างเปล่าที่อยู่เบื้องหน้า ในช่วงพักเบรกช่วงบ่าย สมยงก็นั่งอยู่ตรงม้านั่งริมกำแพงในโรงอาหาร ทั้งสร้อยคอที่เส้นใหญ่ แหวนหลายวง ต่างหูวิบวับ ทุกสายตาก็จับจ้องมาอย่างไม่ปิดบัง และในกลุ่มคนที่มองนั้นก็มีคนที่ชื่อว่าชื่อออส อายุประมาณห้าสิบปี สูงใหญ่ ผิวคล้ำ แต่งตัวอย่างเนียบ เดินถือขวดน้ำเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับรอยยิ้มแบบผู้ชายที่มีประสบการณ์ วันนี้ใส่แหวนวงใหม่เหรอสมยง สวยดีนะ เหมือนคนมีราศีขึ้นทุกวันเลยอ่ะ สมยงก็รับยิ้มแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก อ๋อ แหวนเก่าแล้วนะคะพี่ออส แค่ขัดเงาเฉยๆนะคะ ก็สมยงใส่แล้วมันดูดีนี่นะ ของไม่มีค่าอยู่ที่คนใส่ต่างหาก พี่ว่าผู้หญิงแบบเธอเนี่ยไม่น่ามาอยู่โรงงานนานๆเลยนะ เสียดายของจริงๆ ถ้าไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนทองล่ะคะพี่ เดี๋ยวพอผ่อนทองหมดก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ เอาจริงๆนะ พี่เห็นเธอมานานแล้วอะเธอขยันดี มีเสน่ห์ แล้วก็รู้จักดูแลตัวเอง ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเลย ถ้าเธอไม่มีใครเนี่ยพี่จีบไปนานแล้วนะ แหม ก็หนูมีผัวแล้วไงคะพี่ออสผัวแก่ๆแต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ผัวมีแต่พี่ดูแลใจเธอได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าเธอรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมันอึดอัดไม่สบายใจ พี่อยู่ตรงนี้นะ พร้อมให้พื้นที่เธอได้หายใจเต็มปอดเลยละ สมยงก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่อง อืม เอาไว้ว่างๆเราค่อยคุยกันนะคะพี่ออส เดี๋ยวหนูไปเข้าเครื่องก่อนนะคะ คืนนั้นในห้องเช่า สมยงก็กลับมาถึงห้องพร้อมกับถุงข้าวและของฝากอีกถุง จักริดกำลังนั่งพับผ้าอยู่ เห็นเมียตัวเองกลับมาก็หยุดมือแล้วก็พูดด้วยเสียงนิ่ง พี่รู้นะว่าไปกับใครอ่ะ ไม่ได้หึงนะ แค่เตือนเฉยๆ อยู่กันแบบคนใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ ก็อย่าทำให้มันน่าเกลียดไปกว่านี้เลยนะ สมยงก็เสียงแข็งขึ้นมาทันที ก็ไม่ได้ไปแอบคบกับใครนี่ พี่ออสเขาก็คุยกันต่อหน้ากันทุกคน ไม่ได้ปิดนี่ แล้วก็ไม่ได้หนีไปนอนกับใครสักหน่อย แต่กลับบ้านดึกๆอย่างเงี้ยทุกวันน่ะ ใครมันจะไม่คิด แล้วดูที่ใส่ทองซะเยอะขนาดเนี้ย มันล่อตาล่อโจรมากกว่าอวดเพื่อนละมั้ง พี่ไม่เข้าใจหรอก หนูทำงานเหนื่อย อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองมั่ง มีคนเห็นค่าบ้างน่ะ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็บ่นๆ ไม่คิดที่จะชมกันบ้างเลยหรือไง จักริดก็ถอนหายใจทันที งั้นก็เอาให้เต็มที่เลย ถ้าพี่ดูแลเธอไม่ได้ แล้วเขาทำให้เธอมีความสุขได้จริงๆ ก็ไปเลย ไม่ต้องมาแอบคบกันให้เสียเวลา พี่ห่วงความปลอดภัยของเธอกับเงินในบ้านเท่านั้นน่ะ พี่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ หนูดูแลตัวเองได้ แล้วก็โตแล้วด้วย บทสนทนาก็กลายเป็นรอยร้าวระหว่างสองผัวเมีย จักริดก็นั่งเงียบอยู่มุมห้อง มองเห็นเมียตัวเองนั่งหัวเราะคิกคักกับโทรศัพท์แทบทุกคืน เสียงพิมพ์ เสียงแจ้งเตือน เสียงถอนหายใจแบบมีความสุข ทุกอย่างมันบอกหมดโดยที่สมยงไม่ต้องพูดอะไร เขารู้หมด รู้ว่าเธอกำลังคุยกับออสตลอดเวลา รู้ว่าเธอแอบอัพรูปส่งให้กัน รู้ว่าเธอมีความสุขในแบบที่เขาให้ไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้พูด เพราะเขาเหนื่อยแล้ว เพราะผู้หญิงอย่างสมยงต่อให้มัดเอาไว้ก็หนีไปจนได้ จะห้ามก็เท่ากับว่าเอามีดจ่อคอตัวเองซ้ำซาก เขาคิดเพียงแต่ว่าถ้าเธอจะเจ็บก็ให้เธอเจ็บเอง เขาเหลือหน้าที่ดูแลบ้านให้พังช้าที่สุด อย่างน้อยก็ไม่ให้คำว่าผัวของเขากลายเป็นคำที่น่าสมเพชจนเกินไปนัก สมยงก็นั่งอยู่บนเตียงไม้เก่าๆภายในห้องนอน ที่เริ่มที่จะกลายเป็นห้องส่วนตัวของเธอเสียเอง แม้จะอยู่บ้านเดียวกันกับผัวก็ตาม แต่ชีวิตตอนนี้ก็เหมือนแค่คนรู้จักที่มีทะเบียนสมรสเท่านั้น มือข้างหนึ่งของเธอจับโทรศัพท์แน่น นิ้วก็ยังตอบกลับข้อความในแชท Messenger อย่างกระตือรือร้น ข้อความจากออสก็ปรากฏขึ้นกับอีโมจิหัวใจสีแดง เย็นวันนี้มีเพื่อนเข้ามาจัดงานวันเกิด อยากให้สมยงไปด้วยอ่ะ แต่งตัวให้สวยที่สุดเลยนะ ใส่ทองให้หมดเลย มีเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมด พี่จะได้เปิดตัวว่าสมยงเนี่ยคือคนใหม่ของพี่ แค่ประโยคนั้นมุมปากของสมยงก็ยกยิ้มขึ้นอย่างมีความสุข ความตื่นเต้นก็วิ่งพล่านทั่วตัว เหมือนกับสาววัยรุ่นที่กำลังจะได้เปิดตัวแฟนคนใหม่เป็นครั้งแรก เธอมองตัวเองผ่านกระจกเก่าๆที่มีรอยขุ่นบนบานกระจก แล้วก็พูดเบาๆกับเงาของตัวเอง ถึงเวลาที่จะมีคนอิจฉาจริงๆแล้วนะสิ เธอลุกขึ้นยืน เปิดลิ้นชักไม้เก่าใต้โต๊ะเครื่องแป้ง ห่อผ้าสีชมพูซีดที่มัดเชือกเอาไว้แน่น ถูกหยิบออกมาอย่างเบามือ ข้างในก็คือทองทั้งหมดที่เธอมี ทั้งสร้อยคอขนาดต่างๆ สร้อยข้อมือ แหวน จี้ทองแท้ แม้บางเส้นจะเป็นเส้นทองเก่าหม่น แต่เธอก็รักทุกชิ้น สมยงเอาทองทุกเส้นไปวางเรียงกันบนผ้าขาว จากนั้นเธอก็เดินไปหยิบขวดซันไลต์ที่อยู่ในครัว ขันน้ำ แล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆที่เคยใช้ล้างซอกแก้ว จากนั้นเธอก็นั่งลงบนพื้นอย่างตั้งใจ เส้นนี้ใส่ตอนแต่งงาน ส่วนเส้นนี้ได้จากโบนัสแรก เธอก็พึมพำกับตัวเองเบาๆระหว่างถูทอง เธอขัดทุกส่วนด้วยความประณีต ทองใหม่ก็ขัด ทองเก่าก็ถูจนเป็นเงา จากนั้นก็ค่อยๆใช้ผ้าขนหนูซับให้แห้งทีละเส้น ก่อนที่จะนำไปแขวนเรียงรายกันที่ฝาผนัง เพื่อให้ทองแห้งสนิทแล้วก็ไม่หมองในตอนเช้า ตลอดทั้งคืนสมยงก็คุยกับออสต่อ รอยยิ้มของเธอไม่มีท่าทีว่าจะจางหาย ถามว่าแต่งตัวอย่างไรบ้าง แล้วก็ยืนยันกับเธอซ้ำๆว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าเธอคือคนพิเศษ สมยงรู้ดีว่าสามีของเธอเห็นทุกอย่าง ทั้งเสียงการแจ้งเตือนในมือถือ ทั้งแสงหน้าจอที่วาบขึ้นในห้องมืด แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะต้องปิดละ อยากรู้ก็รู้ไป จะกลัวอะไรอีกล่ะ ในเช้าวันนั้นแดดอ่อนๆก็ลอดผ่านผ้าม่านบางๆในบ้านชั้นเดียว สมยงในชุดเดรสสีทองอมส้มที่เธอเลือกไว้อย่างพิถีพิถัน ใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยเมคอัพแน่นเป๊ะ ผมเกล้าเรียบร้อยติดกิ๊บหวีวิบวับ เธอเดินออกมาจากห้องนอนอย่างภูมิใจ ทองทุกเส้นที่เธอมีถูกคล้องเต็มคอเต็มแขนเต็มนิ้ว เสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเบาๆทุกครั้งที่เธอขยับตัว ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกประตูบ้าน สามีของเธอกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่หน้าต่างก็เงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ก็ประชดเบาๆ จะไปไหนแต่เช้าอ่ะ แต่งตัวเสมือนตู้โชว์เคลื่อนที่เลย ทองเต็มตัวไม่หนักบ้างเหรอ สมยงก็หันขวับไปมองทันที ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ยอมแพ้ ไปงานวันเกิดเพื่อนพี่ออสน่ะ งานเนี้ยใหญ่โตเลยนะ ไม่ธรรมดาแน่นอน ต้องทำให้คนพูดถึงให้ได้แหละ วันเนี้ยฉันใส่ทองทั้งหมดทั้งชีวิตที่ฉันมีเลยนะ สามีของเธอก็ยิ้มบางๆ อย่างคนหมดแรงที่จะพูด ก่อนที่จะวางแก้วกาแฟและพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบ และก็เจือด้วยความละอา เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า สมัยเนี้ยนะ เขาไม่ได้อวดทองกันแล้ว เขาอวดที่ความสามารถกับความสำเร็จกันต่างหาก ไม่ใช่ใส่ทองเป็นสิบเส้นเดินอวดไปแบบนี้ มันน่าดูสมเพชมากกว่า สมยงก็หลีตามองด้วยความไม่พอใจทันที ยุคนี้ไม่ใช่แบบนั้นต่างหาก ถ้าฉันไม่มีความสามารถฉันจะซื้อทองได้ยังไง ทองที่ฉันมีน่ะ มันก็คือเครื่องหมายของความพยายามของฉันไง ฉันภูมิใจที่มีมัน และมันก็จะเป็นประตูที่เปิดไปสู่สิ่งดีๆให้ชีวิตฉันอีกเยอะเลย สามีของเธอก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ไม่ตอบโต้อะไร เขาเพียงแค่พยักหน้าเบาๆก่อนที่จะหันกลับไปที่หน้าต่าง ปล่อยให้เธอก้าวเท้าออกจากบ้านด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังก๊อกก๊อกตามจังหวะที่เธอเดิน สมยงก็เดินเชิดหน้าอย่างภูมิใจ โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองสามีที่ยังคงนั่งเงียบอยู่ในบ้าน เธอเดินตรงไปหาความฝันของตัวเอง แม้จะไม่รู้เลยว่าเบื้องหน้ามันคืออะไร บ่ายโมงตรงสมยงก็ยังอยู่ในชุดเดรสรัดสีทอง ก็เดินทางมาที่ตามจุดนัดหมายที่ออสระบุเอาไว้ เธอมีสีหน้าที่ตื่นเต้น มือก็กุมกระเป๋าใบเล็กๆที่เข้ากับชุดและก็รองเท้า หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้เฉิดฉายในงานวันเกิดของเพื่อนออสที่เธอจินตนาการไว้ว่าเต็มไปด้วยผู้คนที่มีฐานะ เสื้อผ้าหรูหรา และแสงแฟลชจากมือถือมากมาย เมื่อพบกันออสก็ยิ้มกว้าง เขาดูภูมิใจในตัวเธออย่างเห็นได้ชัด เขากล่าวด้วยเสียงนุ่มนวลว่า ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ งานก็จะเริ่มราวๆสี่โมงเย็น อืม เราแวะพักที่โรงแรมก่อนดีไหม จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอ่ะ พยงก็พยักหน้าโดยที่ไม่ลังเล เธอมีใจให้เขาอยู่แล้ว และที่สำคัญ เธอเชื่อใจในคำพูดของออสว่าคืนนี้เป็นคืนที่สำคัญ ที่จะทำให้เธอกลายเป็นคนใหม่อย่างแท้จริง ห้องพักโรงแรมชั้นสามของห้องขนาดกลาง ตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่ก็สะอาดและก็มีไวน์เย็นๆวางอยู่บนโต๊ะ ออสก็รินไวน์สีแดงเข้ม ใส่แก้วคริสตัลแล้วก็ยื่นให้สมยง ก่อนที่ทั้งคู่จะนั่งเคียงกันที่ปลายเตียง ทุกครั้งที่สมยงขยับตัว เส้นทองที่เธอใส่ก็สะดุ้งกรุ้งกริ้งอ่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นกำไลสร้อยทองสร้อยข้อเท้า หรือแหวน ทุกชิ้นขัดเงาจนวาววับ ออสมองเธอไม่วางตา ท่าทางประหนึ่งชายที่กำลังจ้องงานศิลปะล้ำค่า สวยจริงๆเลย ไม่เหมือนสาวโรงงานคนไหนที่ฉันเคยเห็นเลยอะ เขาก็ซิบเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มอย่างมีเลสไน สมยงก็หัวเราะเบาๆอย่างพึงพอใจ เธอยกมือขึ้นลูบทองที่คอของเธอ ราวกับว่าตัวเองกำลังสัมผัสรางวัลแห่งชีวิต ทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ในห้อง จนกระทั่งเวลาไหลไปถึงห้าโมงเย็น ออสก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง เสียงเบาๆผ่านสายไปไม่กี่คำ ก่อนที่เขาจะหันมาบอกกับสมยงด้วยรอยยิ้มว่า เพื่อนโทรมาแล้วอ่ะ เขารอกันอยู่ที่หลังโรงงาน ไปกันเถอะ ที่นั่นกว้างขวางดีนะ จะได้จัดงานกันอย่างแบบไม่อึดอัดนะ ทั้งสองคนก็เดินทางออกทันที รถของออสก็เคลื่อนไปบนถนนลาดยาง ซึ่งนำไปสู่พื้นที่ที่เปลี่ยวด้านหลังของโรงงาน สมยงก็ลงมาจากรถด้วยรองเท้าส้นสูง ที่เริ่มกดเท้าทำให้เธอเจ็บ แต่เธอก็ยังคงยืนตัวเชิดหน้ามั่น ทองทั้งตัวก็ประกายท่ามกลางแสงแดดที่กำลังจะลับฟ้า เธอเหลียวมองไปรอบๆตัว ทว่าก็ไม่มีแสงไฟ ไม่มีดนตรี ไม่มีผู้คน ไม่มีแม้แต่รถคันเดียว พี่ออส มันทำไมถึงเงียบจังอ่ะ ไม่เห็นมีใครเลย เธอหันไปถามน้ำเสียงก็เริ่มมีความลังเลปนเล็กน้อย ออสก็เดินไปหยิบกระเป๋ากล้องออกจากรถ ก่อนที่จะตอบด้วยเสียงเรียบ อ๋อ เรามาถึงก่อนเพื่อนนะครับ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวทุกคนก็ตามมาเองนะ สมยงก็จำใจนั่งรอพยายามที่จะกดความรู้สึกประหลาดที่ก่อตัวขึ้น เธอพยายามคิดในแง่ดีว่าบางทีพวกเพื่อนออสอาจจะติดงานอยู่หรืออาจจะเดินทางมาช้า เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงหกโมงเย็นกลายเป็นหนึ่งทุ่มและแล้วก็สองทุ่ม ความเงียบรอบตัวก็แทบจะกลืนเธอไปทั้งตัวไม่มีใครมาไม่มีเสียงใดๆยกเว้นแต่เสียงจิ้งหรีดจากพงหญ้า เธอหันไปมองออสอีกครั้งหนึ่ง ฉันขอกลับตัวก่อนดีกว่าหิวข้าวอะตั้งแต่เช้าละยังไม่ได้กินอะไรเลยกะว่าจะมากินที่งานวันเกิดนี่แหละ ออสก็ยังยืนอยู่ที่เดิมดวงตาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปจากนุ่มนวลกลายเป็นเรียบนิ่งแล้วก็เย็นชา ยังกลับไม่ได้อะเพราะฉันยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลย สมยงก็ชะงักทันทีหัวใจของเธอเต้นอย่างแรงบอกไม่ถูกเธอเริ่มรู้สึกมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรต่อความกลัวก็เริ่มเกาะกุมหัวใจของเธออย่างช้าๆไม่มีอะไรเปิดตัวทั้งนั้นน่ะอย่างโง่หน่อยนักเลยไม่มีใครอยากได้คนที่มีผัวคาอยู่แล้วหรอก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาที่กลางใจสมยงอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว เธอพยายามควบคุมความรู้สึกทั้งตกใจทั้งเสียใจ อ้าว แล้วที่คุณมาคบกับฉันล่ะที่บอกว่าจะเปิดตัวกันนั่นมันคืออะไรล่ะ น้ำเสียงของเธอก็สั่นเล็กน้อยแต่ก็เต็มไปด้วยความคาใจ ออสก็หัวเราะเยาะเบาๆโถ ก็เพราะว่าเธอมันโง่ไงล่ะ ฉันเคยบอกตอนไหนว่าจะจริงจังกับผู้หญิงที่มีผัวอยู่แล้วอย่าหลอกตัวเองให้มากนักเลยนะ สมยงก็นิ่งไปครู่หนึ่งน้ำตาก็คลอเบ้าทันที แม้จะพยายามกลั้นเอาไว้แต่ในใจของเธอกำลังจะตะโกนว่าแล้วทำไมต้องคุยกันทุกวันทำไมต้องทำเหมือนมีใจให้กัน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรไปมากกว่านั้นออสก็จับแขนของเธออย่างแรงแล้วก็ลากออกไปทันทีโดยที่ไม่รู้ตัว สมยงร้องขึ้นแต่เขาก็ไม่ตอบ แรงของออสที่ตัวใหญ่และก็แข็งแรงกว่าทำให้สมยงไม่สามารถขัดขืนได้ เธอล้มลงกลางพงกกที่มีพื้นเฉอะแฉะกลิ่นน้ำเน่าที่ปะปนกับดินเปียกและหญ้าที่สูงท่วมหัว เขาลากเธอเข้าไปในป่ากกที่อยู่หลังโรงงาน ตรงนั้นเงียบมากไม่มีคนไม่มีไฟไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงหญ้าที่เสียดสีกับลม และก็เสียงฝีเท้าที่ลากเนื้อลากตัวดีจังเลยมีคนเอาทองมาให้ถึงที่อวดดีนักก็ต้องเจอแบบนี้แหละอ้อพูดในขณะที่มองทองแหวนและกำไลที่สมยงสวมอยู่พอพูดจบก็ต่อยเข้ามาเต็มแรงที่หน้าท้องของสมยง สมยงจุกจนพูดไม่ออกเธอล้มลงนอนคุดคู้พยายามที่จะปกป้องตัวเองด้วยแขนแต่เธอก็เจ็บจุกจนลุกไม่ไหว ออสก็รีบถอดสร้อยคอแหวนกำไลและทองทั้งหมดจากร่างของเธอทีละชิ้นเขาเปิดกระเป๋าสะพายที่เตรียมเอาไว้อย่างตั้งใจแล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปอย่างใจเย็น สมยงได้แค่นอนจุกอยู่บนพื้นกลิ่นโคลนเหม็นซึมเข้าไปในจมูกน้ำตาก็ไหลเปื้อเปื้อนดินจากนั้นออสก็เดินหันหลังกลับไปแค่เพียงเสี้ยววินาทีเสียงตะโกนสุดแรงของสมยงก็ดังขึ้น ไอ้หน้าตัวเมีย คำพูดนั้นเป็นประกายไฟสุดท้ายที่จุดชนวนความโกรธของออสเขาหันขวับกลับมาทันทีดวงตาเบิกโพลงด้วยความเดือดดาล เขาพูดเบาๆก่อนที่จะก้าวพรวดเข้ามากระชากหัวของสมยงขึ้นอย่างแรง แล้วก็กดหน้าของเธอไปกับแอ่งน้ำที่อยู่ในพงกกยังไม่ลังเล ทุบแขนของออสพยายามที่จะยกหัวขึ้น แต่ไม่ทันไรเรี่ยวแรงก็ค่อยๆหายไป มือที่เคยพยายามที่จะผลักก็อ่อนลง เสียงของน้ำสาบเบาๆดังร่วมกับเสียงหายใจเฮือกสุดท้าย ที่ฟองอากาศมันลอยขึ้นจากพื้นน้ำแฉะๆ แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆสงบลง ออสปล่อยมือหายใจหอบเล็กน้อย แต่สีหน้าไร้ความสำนึก เขามองร่างของสมยงที่นอนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากที่เผยอเหมือนจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น เขาเดินออกจากป่ากกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับกระเป๋าที่บรรจุทองเต็มมือ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเห็นสมยงอีกเลย สามีของเธอที่รออยู่ที่บ้าน ก็คิดไปเองว่าเธอคงไปอยู่กับคนที่ชื่อออสใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ในความเป็นจริง เธอกลับจมอยู่ใต้ผืนน้ำเน่าหลังโรงงานนั้นอย่างเงียบงันตลอดกาล
ในยุคนี้นะทองเท่าหนวดกุ้งก็เป็นอันตรายแล้วอะน่าเป็นห่วงนะ แล้วเวลาที่มีการปล้นการชิงของชิงชิงทรัพย์อะไรกันก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนมากอะที่พี่บุ้งเห็นข่าวนะ คือมันจะต้องจบด้วยการฆ่าเขาอะฆ่าเจ้าของทรัพย์อะมันน่ากลัวนะคะเพื่อนๆถ้าใครมีก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยนะ